กราบสวัสดี มื้อนี้มาเล่นเกมฟีฟ่าออนไลน์ กดเข้าไปเลย เริ่มเกมเลย เน็ตช้า กดเริ่มเกมหาคู่ต่อสู้ เข้าใจบ่ กูจบบ่ดอก นี่เห็นคู่ต่อสู้แล้ว กดเลย เห็นแล้ว มันก็กาก คู่ต่อสู้ก็กาก คู่ต่อสู้กาก บุกมันหกสิบเจ็ดหนึ่ง กองกลางอะเจ็ดสิบเก้า ตั้งรับก็หกสิบห้า ก็อ่อนอยู่ดีครับพี่น้อง เอ้ย พี่น้องละกู เคมีมันก็บ่มี เคมีมันก็บ่มี นี่ทีมผมตึงบ่ล่ะ มันก็ได้เริ่มเคลียร์ก่อนเด้อพี่น้อง พี่น้องละกูจะเป็นหยัง เอาเป็นว่าเอิ้นจั่งใดก็ได้เนาะพี่น้อง เอิ้นนะพี่น้องอีกแล้ว เอ้ย อีห่วย ผมขอตัดเสียงออกนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่ให้ติดลิขสิทธิ์ และช่องจะบิน ก็เล่นตามสบายเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ได้ฟาวล์ ฟาวล์แล้วก็ได้ฟรีคิก มันก็ได้ใบเหลือง ใบเหลือง ผมจะฟรีคิกเขาเด้อบัดนี้ โก ยิงเข้าแล้ว ยิงเข้าแล้ว ยิงเข้าแล้วเป็นได นี่ยิงโคตรงามเลย กระตึงเด้อพี่น้อง น่ะ พี่น้องเนาะ จักกูจะเป็นหยัง นี่ ตัดบอลได้ นี่ เลี้ยงผ่านมันส่งให้เมสซี่ เมสซี่ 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 เปิดไปลูกนี้ก็เรียบร้อย เรียบร้อยหมาเลย ก็เข้าไปอีกแล้ว เข้าไปอีกแล้วเด้อพี่น้อง อันใด บึ้ม ก็สองต่อศูนย์เด้อ เกมนี้ มันก็ชิวๆหั้นนะ ด็อกเตอร์ เอาละครับ จะเว้ากลางเด้อบัด จะเว้ากลาง จะอินเตอร์หน่อยหนึ่ง เลี่ยงไปลูกนี้ ส่งให้เมสซี่ เมสซี่ส่งไปยิง เรียบร้อย อีกแล้ว สามศูนย์ สามศูนย์ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ตึงอีกแล้ว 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 ส่งผ่านอีกแล้วมัน มันคือมันก็เล่นกากเด้อพี่น้องเล่นกากกากมันน่ะ เมสซี่ ถูกสกัด แต่ว่าผ่านกองหลัง กองกลาง เฟอร์นันเดส เว้ยนี่ก็ยิงติด ยิงติดกองหลังมันนึบมากเลยนะพี่น้อง กองหลังมันก็นึบมากเลยนะ กองหลังมันนึบมากเลย เข้าใจใช่ไหม มันนึบ มันนึบ เอาเดี๋ยวสิยิงลูกนึงละยิงเรียบร้อยสี่ศูนย์ กึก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  อะไรของกูวะนี่ แต่ก็ยิงไปลูกนี้โคตรงามเลย ใกล้จบครึ่งแรกแล้วใกล้จบครึ่งแรกแล้ว มันก็ตึงเกินหั้นนะล็อกเกอร์ มันตึงเกิน ไปทดเวลาหาที่พุ่นน่ะป๊าด ขนาดเล่นเองยังทันได้รู้อยู่ ก็เปิดไปลูกนี้ก็โอ๊ยเปิดมาหมาแรงพี่น้องเอ้ย มันก็เข้า ยิงลูกนี้ติดเซฟเลยพี่น้องประตูไหมล่ะ จบครึ่งแรกไปแล้ว มันก็นั่งเศร้าเห็นบ่ มันนั่งเศร้าเลย คลิปนี้บ่มีหยังมาก แค่มาพากย์เสียงก็พอ ด็อกเตอร์ คลิปนี้ก็สิมาพากย์เสียงเด้อ คลิปนี้ก็สิมาพากย์เสียงเด้อ พากย์เสียงเด้อ พากย์เสียงเด้อจ้า เด้อจ้ะ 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 ก็สิยิงไปอีกเห็นบ่ น่ะ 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 เรียบร้อย เจ้าเก่าเจ้าเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิม เด้อจ้ะเด้อจ้ะ มันก็เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวมาเฮ็ดหยังบุ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนมาก็มีค่าเท่านั้นครับ เพราะทีมก็กากคือเก่า ทีมมันกากคือเก่าครับผม เบิ่งทรงแล้วมันคนแต่เล่นเด้อ แต่แรงมันหลาย เลี้ยงไปลูกนี้ก็ยิงอีกเรียบร้อยเด้อพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ให้กำลังใจกันเด้อ แคส แคสมาโดนหั้นนะ แคสมาโดนหั้นนะด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์แล้วกู หมอ มันก็มีโอกาสได้ยิงผม แล้วมันก็ยิงไกลทำไมก็บ่รู้ ยิงไปเพื่ออะไร บ่เข้าใจชีวิต ส่งบ่ทะลุช่อง อืม บ่น่าไปกดสกิลเลยพี่น้อง ว่าติ อะไรบุ ยิงเรียบร้อย บ่เข้า ออกหลังไปเด้อ กดเบิ่งทีมสักหน่อยว่าเมื่อยบ่ แต่ก็บ่มีตัวสำรองดอก อิอิ แต่ก็บ่มีตัวสำรองดอก ประตูมันก็สกัดออกมาแต่ก็บ่ได้คือเก่า เพราะมันก็บ่ได้ดอกเกมนี้ เกมหมาหมานี่ อุ๊ย ขอโทษเด้อ ขอโทษผู้ผลิตเกมนี้ ที่ว่าเกมว่างหั้น ก็กราบขอโทษขออภัยที่ปากหมาไปนิดนึง แล้วเกมก็จบ แล้วเกมก็จบ เกมมันก็จบไปเรียบร้อยเด้อจ้ะ เด้อจ้ะ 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 พู้นน่ะ หกศูนย์พู้นน่ะ อุ้ย ตึงคักพี่น้องเอ๋ย ตึงตึงครับครับ ตึงตึง